พร้อมด้วยหลักฐานต่างๆนะครับ และก็ภายใต้การกำกับของท่านปาติภวัฒน์นะครับ และก็ท่านเอกโนที่ลงไปให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่องครับนี่ก็ได้ผมให้ทางผู้การภาค2นะครับ และก็ท่านรองผู้การภาค2ได้ชี้แจงเพิ่มเติม
ครับ หลังจาก ที่ผู้ใหญ่จบถูกยิงนะครับ ท่านผบ.ตร.ท่านรองผบ.ตร.ทั้งสองท่านนะครับ ก็ได้กำชับทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค2นะครับ เราได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ทั้ง ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะขอมัดจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับ คือเป็นทหารอากาศ2รายนะครับ แล้วก็ผู้ใช้จ้างวาน1รายศาลอนุมัติจับกลุ่มนะครับ เมื่อวานนี้ คณะทำงาน นะครับ ได้เดินทางไปจับกลุ่ม ตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนยิงเนี่ยคือ จ่าสิบเอกอนุนะครับ ที่ได้ที่ย่านตาขาวจังหวัดตรัง อนุนี่ที่เซกาบึงกาฬแล้วก็จ่ายุทธนัยที่ย่านตาขาวจังหวัดตรัง ส่วนคุณภูธรเนี่ยจับได้ที่กรุงเทพนะครับ ขณะนี้ เราได้ดำเนินคดีในคดีนี้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยยังมีอีกนะครับ ก็จะได้รวบรวมพยานหลักฐานจับกุมต่อไปนะครับ ส่วนคดีที่2ก็เกิดจากการขยายผลจากการจับกุมผู้ค้ารายย่อย ปมปัญหาก็เกิดจากเรื่องบ่อบำบัด ขยะพิษเนี่ยนะครับ ซึ่งทำให้ชาวบ้านเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนก็มาต่อต้านนะครับ ซึ่งหลังจากต่อต้านนี่ก็มีทางผู้ใหญ่เนี่ยก็ได้ไปดำเนินการในการจี้จับรถ นะครับ ซึ่งเข้าไปขนเนี่ยหลายครั้งนะครับ จนกระทั่งมีปากเสียงแจ้งความดำเนินคดีกันครับ
มีไหมครับ มีข้อสอบถามอะไรไหมครับ
ให้การรับสารภาพ อยากจะทราบว่าของ การจ้างวานนี่ค่ะคือ เกิดเหตุอะไรคือมันขัดแย้งขนาดไหนถึงจำเป็นขนาดต้องไปฆ่าผู้ใหญ่
คือขออนุญาตนะครับทั้งสองท่านเนี่ยขอให้การชั้นศาลครับไม่พูดอะไรนะครับ
คือจะไปทำแผนเมื่อไหร่
ครับอะไรนะครับ
การไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็เดี๋ยววันนี้ครับวัน
ในการฝากขังเนี่ยค่ะจะฝากขังวันนี้เลย
นี้เลยครับวันนี้เลยครับ
ทั้ง3คนเลย
ได้
อะไร
ไม่ได้
บ้านไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับก็ได้รับทราบว่ามีการจับกุมนะผู้ต้องหาได้นะครับทั้งหมดครบถ้วนนะทั้งสามท่านสามคนนะครับก็ ชาวบ้านก็ได้พูดคุยกันว่าวันนี้ก็เป็นวันดีแล้วก็ ในวันสงกรานต์ด้วยนะครับประเพณีไทยเราแล้วก็มาร่วมขอขอบคุณนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ผู้บัญชาการภาค2นะครับรองผู้บัญชาการภาคนะครับผู้บังคับการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร พนมสารคามนะแล้วก็ คณะของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ร่วมปฏิบัติงานนะครับ ในนามผมเองเนี่ยก็ได้รับรู้รับทราบมาโดยตลอดว่าในการปฏิบัติหน้าที่ ของเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยนะครับ ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้ติดตามข่าวมานะครับโดยตลอดนะครับ ก็สุดท้ายนะก็ประสบความสำเร็จพร้อมทั้งชาวบ้านก็ คอยนะครับ <coughs> คอยความหวังว่าเมื่อไหร่จะจับผู้ต้องหาได้นะก็เฝ้ารอจนแล้วในที่สุดก็ ถึงวันที่ ชาวบ้านตำบลหนองแหนได้รอคอยนะแล้วก็เป็นวันนี้ ก็ในความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในการทำงานของเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ ทุกๆภาคส่วนนะก็ในนามของ ชาวบ้านตำบลหนองแหนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ สละนะครับทั้งกำลังกายกำลังใจนะแล้วก็ทราบมาว่า เรื่องของทรัพย์สินส่วนตัวด้วยก็มีส่วนที่จะติดตามผู้กระทำความผิดผู้ต้องหาเนี่ยมาลงโทษแล้วก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงก็สุดท้ายนะครับในส่วนของชาวบ้านก็มีดอกไม้มามอบให้กับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติงานรวมทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยแล้วก็มะม่วงนะครับซึ่งมาจากสวนวันนี้เจ้าของสวนมาจากหนองแหน
ผมในนามของบริษัทต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มาในวันนี้ครับ ก็เรียนว่าในยุคนี้ครับ ในความตั้งใจของพวกเราเนี่ย กฎหมายคือกฎหมายนะครับผู้ที่กระทำความผิดต้องรับโทษนะครับ แล้วก็ในภารกิจครั้งนี้นะครับก็เป็นความ สามารถของท่านผู้การภาค2ท่านวินัยนะครับท่านได้ทุ่มเท การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะ ภายใต้การกำกับของท่านรองประสิทธิภวัฒน์นะครับ และก็ท่านเอกอัศนนท์ที่ได้เป็นผู้ชาที่ได้ลงไปให้คำแนะนำนะครับ ก็ถือว่าได้ทำงานเป็นทีมทั้งหมดนะครับรวมถึงระดับ ผู้บัญชาและก็ลูกน้องครับ อันนี้ก็เรียนว่าในสถานการณ์ต่อไปนะครับพวกเราจะทำหน้าที่นะครับ เรื่องของกฎหมายนะครับอย่างเคร่งครัดและก็ ผู้ที่กระทำความผิดผู้อิทธิพลต้องรับโทษนะครับโดยที่ไม่หวั่นไหวต่อ ปัญหาต่างๆนะครับก็เรียนว่าคดีนี้ นะครับเราได้หลักฐานนะครับทุกเรื่องนะครับ ความเชื่อมโยงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยได้มัดตัวผู้ที่ ทำความผิดรวมทั้งรับสารภาพด้วยครับงั้นผมมั่นใจว่าคดีเป็นคดีที่ มีผลในการที่จะให้ผู้ที่ทำความผิดถูกลงโทษต่อไปครับสวัสดีครับ